สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับลิศอีกแล้วนะครับ ช่วงเย็นกับ mu-X ครับ วันนี้ด้านหลังเรา mu-X Ultimate นะครับผม เป็นลูกค้าของ mu-X อีกหนึ่งคันนะครับผมเตรียมพร้อมจะออกวันจันทร์นี้แล้วนะครับผม นี่ ให้ดู ความสวยงามนะครับ ของสีขาวมุก Ultimate นั่นเองนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็พร้อมรับไปแล้วนะครับ นี่ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะ เซ็นเซอร์รอบคันเลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ งามหยดกันเลยทีเดียว ภายในกิ๊บกิ๊บนะครับ มีของแถมให้จัดเต็ม นี่ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ mu-X Ultimate เนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจ mu-X นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับ mu-X ตัวเริ่มต้นนะ ตัว Active นะครับผม ก็โปรออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นิดๆเองนะครับผม ก็ใครสนใจ mu-X สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ ริส อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ หรือว่าเข้ามาติดตามที่ Facebook ได้เลยนะครับ อ่า มีคันหนึ่งข้างๆ แต่งจัดเต็มเหมือนกันนะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ นี่ งามครับผม ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เนาะ กระจังหน้าโครเมียมครับสำหรับ Ultimate ตัวเริ่มต้นจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ นี่ สวยงามอีกแบบเนาะ ก็เป็นช่วงเย็นแบบนี้ เราก็มาเจอกันนะครับผม ก็ใครที่สนใจก็สามารถทักมาถามลิศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 หรือว่าไลน์นี้ได้เลยนะครับผม ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม มีตรงไหนปัญหาหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามมาได้เลยลิศตอบพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ยังไงก็วันนี้พอแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่ มีคลิปรถดีๆ หรือว่ามีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆครับผม ยังไงลิศไปก่อนครับ สวัสดีครับ